4
สวัสดีครับพี่น้องบั้งไฟสู่ขู่สู่คนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะซ่าง Channel นะครับบั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นบั้งไฟของทีมงาน
8
สองพี่น้องนะครับ
9
เอาแจ็คเพิ่นว่านะครับ
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
บรรยากาศ
26
เนื่องจากว่าเป็นบั้งสุดท้ายนะครับ
27
เป็นบั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
28 29 30 30 วินะครับ
สองพี่น้องนะครับ
ขึ้นสูงสูง
กำลังเคลื่อนตัวจากฐานนะครับพี่น้องครับ
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย
สู่เขาเด้อสองพี่น้องครับ
ทีมงานของ สองพี่น้อง จากเมืองศรีบวกยะโส ขอให้ทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป
ศรีสะเกษ โอ้ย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 
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ตาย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 
โอ้
ดินจ๋าบ่ดินจ๋าบ่ โอ
เจแด้ งมาแล้วครับ มาแล้วครับมาจับเวลาดนดันหอบเข้ามาจับเวลาที่ตำบลคูเมือง
เรียบร้อยนะครับ
พรุ่งนี้ให้คุณมาไหม จงจำไว้เจแด กับน้องเพื่อนเมืองแก่นะครับจบการแสดงกับให้พี่น้องแฟนพันธุ์แท้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย กับเชิญรับประทานเจแดเมืองมหา
ที่มงคลราศี
เชิญรับประทานนะครับตามนั้นนะครับ
ราศีลอยฟ้า ราชลังชี
ขอบคุณพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ทุกท่าน
องศาเราสูงนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เรียบร้อยนะครับ สองพี่น้องนะครับ บั้งสุดท้ายของมือนี้นะครับ สู้บ่ไหวนะครับพี่น้องครับ รอลุ้นรอเชียร์เบิ่งนะครับเมื่อน่าจะเชียร์บ่ขึ้นแล้วครับแต่ว่า รอฟังคะแนนนะครับเนาะ องศา บ่สูงแล้วนะครับเนาะ นะครับ ควันบ่ขาดเลยนะครับ เอา เดี๋ยวแจ้งเวลาพยายามนะครับแต่ว่าสรุปแล้วว่าบั้งไฟน่าจะได้บ่หลายนะครับสวัสดีครับ